วิธีปลุกความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองมีส่วนผลักดันที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ครูมีแนวคิดของคุณโทนี่ โรบินนะคะ มาบอกให้ทุกคนได้รู้และนำไปฝึกใช้ฝึกปฏิบัติกันค่ะ ข้อแรกคุณต้องเป็นผู้หญิงที่นั่งหลังตรง เดินอย่างสง่าผ่าเผย และมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา การแสดงออกของร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ เมื่อคุณเดินไหลห่อและเป็นคนหน้าบึ้ง อารมณ์ของคุณนะคะ จะรู้สึกหดหู่ แล้วก็อารมณ์เสีย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองฝึกนั่งหลังตรง ยืนอย่างสง่าผ่าเผย แล้วก็เป็นคนยิ้มง่ายๆดูนะคะ ข้อที่2 เปลี่ยนความเชื่อของคุณ ความเชื่อมีผลกับความสำเร็จในชีวิตอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถทำมันได้ คุณไม่สามารถที่จะเป็นผู้หญิงที่คนรักซื่อสัตย์กับคุณได้ คุณไม่สามารถที่จะสวยขึ้นได้ คุณลองเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า คุณสามารถเป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ คุณสามารถเป็นผู้หญิงที่คนรักซื่อสัตย์และรักคุณคนเดียวได้ ตอกย้ำความเชื่อของคุณด้วยการเขียนลงไปในกระดาษ แล้วพูดมันทุกวันค่ะ แล้วคนสำเร็จหลายๆคนก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ ข้อที่3 คุณจะต้องใช้คำพูดกระตุ้นตัวเองอยู่อย่างเสมอ กับตัวเองในเชิงบวก คำพูดของคุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนาได้ จงพูดถึงความสำเร็จในอนาคตของคุณด้วยประโยคที่เป็นปัจจุบัน เช่น ฉันเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นผู้หญิงที่อิสระทางการเงิน ฉันเป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นผู้หญิงที่มีคนรักที่ซื่อสัตย์และรักฉันเพียงคนเดียว นี่คือแนวคิดของคุณโทนี่ โรบินนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะ และสุดท้ายสิ่งที่คุณอยากจะฝากไว้นะคะ นั่นคือคุณจะต้องไม่เปรียบเทียบตัวคุณกับใครทั้งนั้น ไม่เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่สำเร็จแล้ว หรือไม่เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่ยังล้มเหลวอยู่ เปลี่ยน mindset ใหม่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ในทุกๆวัน เริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน เกิดใหม่ทุกๆวัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงที่ต้องการจะปลุกพลังความมั่นใจตัวเอง ปลุกพลังความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเดินไปสู่ความสำเร็จ ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ